สวัสดีครับ อยู่ผมต่อแต้นดัมซิ่งครับ ตอนนี้เราก็ แอร์พังครับ ของผมก็ ไม่ค่อยเย็นเลยครับ ดีเลยก็เลย แมคโครกับแอร์ไม่เย็นครับ ก็เลยเรียกช่างมานะครับ พังทีเดียวสองคันเลยครับ ยังยับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับกับแมคโคร นี่ช่างก็มาจากนิคมครับนิคมบ้านกวด ช่างเอ แต่ไม่ใช่ในตำนานนะครับ ไปดูกัน พัง แอร์ผมก็ไม่เย็นเลยครับเพิ่งไม่เย็นมานี่แหละ ตึงสายพานแล้วยังไม่เย็นน่าจะที่จอดไว้นานครับ อยู่ร้านซ่อมมั้งรั่วออกหมดมั้งน้ำยาแอร์
เอาอะไรมาเข้าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
พัดลมไม่หมุนอ๋อไม่ทำงาน
นี่ช่าง
อันนี้เบอร์เฮ้ยตาเปิด
ต้องอยู่ที่
อ๋อข้างในทำงานครับพัดลมแผงไม่ทำงานครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ฟิวขาดหรือเปล่า ช่างเดี๋ยวเติมน้ำยาแอร์ให้รถผมด้วยนะครับ เติมได้เลยข้างหน้าเปิดฝากระโปรงให้แล้ว
เอาใช้ควงยาวๆมาเขี่ยหน่อยดิ
<laughs> ตาบอกว่าโอ้วันนี้ร้อนครับ อ๋อวันนี้หนาว <laughs> พัดลมโคยเด้งอยู่
ลงไปทำงาน
ต้องไล่ดูฟิวก่อน
นี่เวลาเปิดเอเลยนี่
อันนี้ไม่ใช่สายพานของแอร์หย่อนวะตา
พัดลมไม่ทำงานไม่เกี่ยว มันเสียแล้วดิ
อ๋อ พัดลม
ลองหาที่ต่อใหม่ดิ
แต่
ฮะ พัดลมมันไม่ยอมทำงานนี่มัน ร้อนไงเนี่ยทำงานแล้วเนี่ย
พัดลมไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเขาดูว่าฟิวจะขาดหรือพัดลมเสียนะครับ
นี่อันนี้หน่อย
เออ ตอนนี้ก็เปิดบ่อใหม่นะครับพี่น้องเนี่ย
เอามิเตอร์มาหน่อยดิ
ไร่หนึ่งครับ
มิเตอร์
เปิดบ่อใหม่ไร่หนึ่งตอนนี้กำลังลอกหน้าดินออกครับวิ่งไม่ได้ครับมันกระตุ้ด ท่านผู้ชมรู้จักกระตุ้ดไหมครับ <laughs> มันกระเด้าอ่ะดินมันกระเด้าอ่ะ ตาว่าเจอสระวันนี้ปวดหัวเลยครับไปมั่วซั่วเลยเนาะลองลอกนู่นลอกนี่ออกก่อนครับวิ่งไม่ได้ โบนี่ก็เพิ่งใส่ครับเนี่ยเยิ้มละโบ น็อตแท่นเครื่องหลวมหมดเลย บอกให้รัดก็ไม่มีใครรัด เราดูช่างจิ้มดู ว่าพังไหม ไฟไม่มา อันนี้ไฟไม่มาครับ
สายพัดลมไม่ทำงาน ทำงานสายลมไม่ทำงานเลย
ล็อก control เจ๊กี้
นี่มัน
ไฟไม่มาเมื่อกี้ แต่เอากี่มือฟิวส์ซะ แต่กูแต่พัดลมพังแล้วเนาะ
นี่อันนี้แครกๆอย่างนี้ แต่นี่ก็คือก็ปั๊บเรือนี่
บอก ไอ้แก๊กๆนี่สายพานคอมเอหรือเปล่าตะไล สายพานคอมเอหลวมมั้ง เนี่ยเสียงเนี่ย เราไปดูรถเราครับ เราก็จะอัดน้ำยาหน่อยพี่น้อง ไม่เย็นเลย กระเทิน ช่างได้มาแล้ว ให้มันรอบเดียว ไม่รู้ว่าเขาอัดตรงไหนเติมตรงไหน เนี่ยที่จริงเขาให้ดูตรงนี้มันต้องสตาร์ทหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตาแมวเนี่ย เดี๋ยวรอช่างมา โอ้เครื่องมือ ตั้งกี่ถังเลย เยอะแยะเลย
นี่ใช่ไหม นี่ไล่นี่ไล่ลงนี่เฮ้ย ไล่ลงนี่ เออดึงมา
อ๋อตอนนี้ พัดลมก็ยังไม่ทำงานนะครับ คอมเอมันเสียงอะไรจากคอมเอ โอ้ แต่คอมเอมันจะนอกกัน ร้อน
แกก็เลยยื่นรถกล้องยังอ่ะ
เทอร์โบก็โยน
เอาไปเติมมาก่อน
คัตเตอร์ มีดคัตเตอร์ ฮะ มีดคัตเตอร์
คือมันย่างไปล่ม <laughs> ข้างว่าเอาไปร่มมันไม่เร้าใจครับมันหนาว
ว่าดินเจ๊ ดาวดินมีพอ
นี่ก็เป็นเสียธงครับนี่ ปั๊มน้ำมันส่วนตัวครับ กี่พันเต็มถังนี่
มัน สมมติ2,000 มันหา
2,500วะ เดี๋ยวช่างกำลังเช็คแมคโครอยู่ รถเราก็กระเมาะกระเราะครับ ยังไม่เจอสาเหตุเลยครับ เนี่ย เสียงคอมแอร์มันดังแปลกๆเนาะ เราขึ้นไปดูคอมแอร์ก่อนเสียงมันดังแบบแปลกๆมากเลยครับเอ็ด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 เนี่ย มันดังแบบติดๆขัดๆนะคอมแอร์ คอมแอร์มันดังดู ทำไมมันดังไง มันจะน็อกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู ว่าเป็นอะไร โอเคครับน้องเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูตอนเติมน้ำยาแอร์รถผมหรือว่า เป็นอะไรนะรถผมว่าแป๊บมันรั่วนะมันเยิ้มอยู่ข้างหน้า โอ้ ใช้งานอีกแล้วงานเพิ่งได้15เที่ยวเอง ไม่รู้เสียงอะไร แกไปน้องเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ มาอีกแล้ว2 คัน